อ่ะสวัสดีทุกคนนะครับวันนี้ก็อยู่กับ Minecraft กับ Minecraft กันอีกรอบนึงนะครับวันนี้ก็อยู่กับ Minecraft เอาชีวิตรอด อี พี ที่สี่นะครับทุกคน อี พี นี้ผมจะมาหาเพชรนะครับทุกคน อย่างแรกนะครับเราก็ก่อนจะไปลงเหมืองทุกครั้งเราก็ต้องมาเก็บ พืชผักใช่ไหม แบบเราขึ้นมาปุ๊บได้แบบโตใหม่อะ โอเคส่วนวันนี้ผมจะหา diamond ให้เจอนะครับทุกคน โอเคครับ รู้ทำครั้งก่อนที่เราเคยไปไม่รู้มันจะตันป่ะนะ ส่วนมันพวกนี้เราก็เก็บเพื่อไว้เผากินนะครับทุกคน อ่าเก็บไปหมด มันก็มีบางต้นที่ยังไม่โตนะครับแล้วก็ฝั่งนี้ผมก็ยังไม่เก็บนะ เราก็จะเก็บที่โต โอเคเดี๋ยวเราเก็บไปเสร็จ กันเอ้ารู้สึกเหมือนข้าวตัวนี้จะไม่โตนะมีตัวเดียว ส่วนเมล็ดนี่ก็ไปให้ไก่ได้นะครับแต่ผมยังไม่มีฟาร์มไก่น่าใช่มั้งมั้งนะ เออ เรียบร้อยแล้ว อี พี ที่ผ่านมานะครับผมก็ไปเจอ spawn monster ใช่ไหมแล้วก็ได้เมล็ดแตงโมมาครับแล้วก็ปลูกไว้ตรงนี้เลย อ่ะเราเอาผงกระดูกเรามาใช้เกิดประโยชน์นะครับ โอเค โอเคใส่ไปสามอันพอดี โอเค แตงโมมันต้องเกิดได้ก็ต่อเมื่อมีดินข้างๆนะครับ หนึ่งบล็อกนะ โอเคส่วนมันที่เหลือเราก็จะเอามาปลูก ผมจะปลูกเป็นมันใช่ไหม อ่ะผมขอปลูกเป็นข้าวก่อนแล้วกันทุกคน แล้วก็ปลูกมันไว้สักหน่อย โอเคส่วนแครอทก็ปลูกไว้สักหน่อยเห็นไม่มีแครอทกินแครอทมันก็สามารถกินได้เออผมเล่นทีไรก็มืดทุกทีนะ โอเคปลูกมันสลับไปสักหน่อยนะทุกคนรู้สึกแปลงนี้ผมจะปลูกมั่วมาก ช่างมันแล้วกัน โอเคเดี๋ยวเราปลูกข้าวของเราต่อ โอเคตอนนี้ก็รู้สึกมันจะหกโมงเย็นหรือเปล่า ใช่สิหกโมง รู้สึกเหมือนในกล่องผมจะมีมันเน่าไม่มันเป็นพิษใช่ไหม มันแล้วก็มาเผานะครับ ส่วนนี้เป็นเหล็ก โอเค เผาไว้นะครับเดี๋ยวเราค่อยมาเอา ใช่ เพื่อน อี พี เรื่องก่อนนะครับที่เพื่อนๆบอกว่าฟาร์ม monster น่าจะสูงเกินไปใช่ไหม มันก็ออกหน้าสูงเกินไปจริงๆแหละทุกคนแล้วไม่เป็นไรครับผมมีวิธีแก้อยู่ แต่ทุกคนผมมันก็เกิดนะดูดิ เนี่ย เห็นไหม เราเราค่อย เอา copper มาวางนะแต่มันก็เกิดอยู่นะทุกคนดูดิ ว้าวใช้ได้เลยนะ โอเคเราเราเตรียมของ ไปเหมืองกันดีกว่า เราเก็บของที่ไม่จำเป็นนะครับ ส่วนนี้เราจะไปกินนะ ส่วนนี้ผมจะเอาไปสักสิบอันให้วัวระหว่างการลงไปถ้ำ อ่ะไม้แล้วก็พกติดไปหน่อยนะ ถังน้ำผมเอาไปแค่ถังเดียวพอแล้วทุกคน ส่วนท็อตเออลืมนึกถึงท็อตเลย ผมขอจิกออกมาซะหน่อย อ่ะใส่เข้าไป ผมเอาไปแค่สิบแปดก้อนพอนะ เราก็จะคราฟมาเป็นท็อตสิบแปดก่อน ผมขี้เกียจครับเพิ่ม ไม่เป็นไรผมคราฟมาให้หมดสิบเก้าอันเลยก็ได้ แล้วก็คราฟกิ่งไม้เพิ่ม stick นั่นเอง ผมขอเอา pickaxe มาอีกสักอันนะครับ ผมไม่อยากใช้ pickaxe หิน มันขุดช้า ไม่ทันใจไง โอเค ส่วนระหว่างทางนะครับ ผมก็เจอน้องเขียวอีกแล้ว สุดยอด รู้สึกเหมือนวัวผมจะออกนะครับ ใครออกไปผมฆ่านะ <laughs> ออกเข้ามา เออ เข้ามา ลูกรัก ลูกรักของพ่อ ตอนนี้วัวผมก็น่าจะมีเยอะอยู่นะทุกคน ไปให้ให้หมด ได้มีลูกเพิ่มมาห้า เราถ้าถึงเวลสามสิบเราก็สามารถ enchant ได้นะครับทุกคน ผมจะหา fortune สาม ผมอยากได้ fortune สาม โอเค กินไปหมด ขอร้องอย่าออกได้ไหม โอเค ในอนาคตนะครับ เราสามารถเอาแผ่นขนแกะใช่ไหม เราสามารถ craft เขาเรียกว่าแผ่นขนแกะนั่นแหละ เออ เราก็สามารถ craft แผ่นขนแกะมาวางบนรั้ว แล้วเราก็สามารถกระโดดได้ แต่พวกสัตว์มันไม่สามารถกระโดดได้นะ มันก็มีถ้ำอยู่ใกล้เราไม่ใช่หรอ แต่ถ้ำตรงนี้ผมน่าจะมาสำรวจแล้ว มันน่าจะเป็นถ้ำตัน อ่ะฐานบำรุงขุดบล็อกหนึ่ง ช่างมันเถอะแล้วกัน โอเค น้องบอยแล้ว รู้สึกผมจะเห็นถ้ำอยู่ตามแถวนี้ น่าจะเป็นถ้ำเดียวกันหรือเปล่า ไม่รู้ว่ามันมีเหมือนจะมีหลุมตรงเนี้ย นะ บ่อน้ำไม่ใช่ถ้ำ แต่ฟาร์ม monster ผมก็ยังพอใช้ได้อยู่นะ โอเค เดี๋ยวเราเริ่มเดินไปที่ เฮ้ย ทุกคนผมไม่ต้องเดินแล้วว่ะ ปึ๊บ ฮ่า เจอเหล็ก ไว้ครับ copper นะครับ ที่แบบ monster ตกมาปุ๊บ แล้วก็ได้ของจาก monster ฟรีนั่นเอง ผมก็สามารถ เอ เอฟ เค ได้นะ ตรง monster อะ น้ำขอทิ้งมันไปเม็ดนึงนะครับ เปลืองช่อง ส่วนน้ำผมเตรียมมาก็เพราะอาจจะเจอลาวานะ อ่ะ ขอ ขอยืมถังน้ำลงหน่อย ตักคืนสิ โอเค แล้วผมปักท็อตไว้เลย แล้วมันมืด ผมไม่ชอบเลยความมืดอะ โอเคทานครับทุกคน เออ ซอมบี้ แล้วก็ปิดชีพซอมบี้ไป โอเคขุดถ่านครับทุกคน อุ้ยถ่านผมโคตรขี้เกียจขุดเลยนะ แต่ก็ต้องขุดไป มันขุดถ่านก็ได้เวลนะครับทุกคน ตอนนี้ผมก็เวลจะสิบห้าแล้ว วันนี้ก็ไม่มีเสียงการขายแล้วนะทุกคน ผมอัดตอนกลางคืน อาฮะอะ แมงมุม ผมเอาจอบไปฟาดหน้าซะแล้ว เฮ้ย ทำไมซอมบี้เดี๋ยวนี้เยอะจังเลย เฮ้ยอย่าบอกนะมีสปาอีกแล้ว ไม่ใช่หน้าใช่นะ เฮ้ย ขอร้อง ผมไม่ได้พกอาวุธมาซะด้วยสิ เอาขวานมาจามหน้า บล็อกนี้เหมือนมันจะเรืองแสงนะครับ มันน่าจะเป็นตะไคร่น้ำใช่ไหม เรื่องอย่างมันไม่น่าจะขุดได้ด้วยทุกคน อะ รู้สึกเหมือนหมวกผม หมวกหนังนะครับ เหมือนจะพังไปแล้ว โอเค ไม่เป็นไรครับ พัง เก้าร้อยผมได้จากซอมบี้ทุกคน มันใกล้พังอยู่แล้วไม่ใช่หรอก โอเค แล้วขุดถ่านครับ ตอนนี้ก็เวลจะสิบหกแล้ว โอเคนะ โอเค โหเหลือเยอะเลยทุกคน ถ่านนี่เป็น น่าจะเป็นแร่ที่อยู่แบบติดๆกันน่าเยอะสุดแล้วทุกคน โอ้แบบผมเจอบ่อยมาก ส่วนเรามานั้นก็น่าจะเป็นเหล็กใช่ไหม โอเค โอเหล็กตรงนี้ โอเค เราคราฟ copper ได้สักห้าอันหรือสี่นั่นแหละ เออ สี่อันดิ เราก็สามารถ สร้างที่เก็บของให้กับเรา ก็กับเราแหละ ไม่มีใครอยู่กับเรานะ โอ้โหถ่านตรงนี้มันเยอะจังเลยอ่ะ ดี ใครขี้เกียจขุดถ่านเหมือนผมบ้างไหม มาขุดไป เออ แค่นี้แหละ ขุดแค่นี้ก่อน เดี๋ยวเราไม่ได้หาเพชรสักทีวันนี้ เอาตรงนี้ผมขอทิ้งเลยแล้วกัน ขี้เกียจขุด โอเค แล้วผมขอปักท็อตดูรอบๆก่อน เฮ้ย ผมเจอ skeleton ใส่ชุดหนังด้วยทุกคน ผมอยากได้ชุดหนังของมันมาใส่ เออ ซอมบี้เหรอ ไม่นะทุกคน ทุกคน ไม่ ผมจะตายไม่ได้ ขอร้อง โอเค ผมยังไม่ตายวะทุกคน ผมต้องคราฟอาวุธแล้ว จริงๆละ ถ้าไม่คราฟอาวุธนี่ไม่น่าจะได้นะ คราฟตัวคราฟก่อนสิ โต๊ะครับเอ้ยผมจะไปคราฟโต๊ะคราฟอีกรอบทำบื้อ อ๋อเอาดาบเหล็กมาเลยนะครับหนึ่งเล่ม อ่ะคราฟรองเท้ามาก็ได้ทุกคน กันสักหน่อยก็ยังดีกว่าไม่กันใช่ไหม เออผมคราฟรองเท้าทำไมผมไม่คราฟโล่ไปเลยวะไม่เข้าใจตัวเองจริงๆ โอเค รู้สึกตรงเหมือนตรงนี้จะเป็นทางลงได้นะแต่ผมว่ามันก็ดีนะครับพวกตะไคร่น้ำเนี่ยมันส่ง แสงสว่างให้กับเราได้นิดหน่อยก็ยังดีนะครับ โอเค โอเคตอนนี้หมดผมไม่ได้เปิดพิกัดด้วยไง โอเคมันก็เชื่อมทางกันนี่หว่าแล้วผมขอลองเปิดพิกัดหน่อยสิ โหลดเข้าไป พิกัดพิกัด พิกัดมันน่าจะเป็น เราต้องเปิดอันนี้ก่อนใช่ไหมพิกัด อันนี้มันไม่เกี่ยวหรอมั้ง พิกัดผมลืมมาทุกคนมันคือไหนอะ อันนี้หรือเปล่า ใช่ไหมเปิดไม่ได้อะ อันนี้ด้วย อันนี้ ผมเปิดไปสักสองอันเลย โอเคมันน่าจะอันไหนอันนึงในพวกนั้น ผมก็ปิดอัน S ตัว S ไปใช่ไหมน่าจะปิดตัว S ไปทุกคน ตัว S คือพิกัดเรียบร้อยแล้วล่างคืออะไรล่ะทีนี้ โอเคเหมือนมันจะโหลดไม่ทันนะผมก็ปิดอันล่างไปแล้วเปิดตัว S แค่นี้ก็จบ โอเคตอนนี้ผมอยู่ Y ที่สามสิบแปด Y ที่มีโอกาสเจอเพชรเยอะที่สุดก็น่าจะเป็น Y สิบสองนะครับทุกคนถ้ามันยังไม่เปลี่ยน โอเคผมมีดาบแล้วรอบนี้ โอเคมีเหล็กแล้วเห็นป่ะทุกคนมันสว่างให้เรานิดหน่อยก็ยังดีนะโอเคเอาหมวกของนายมาสิ ฮ่าไม่ดอก แล้วก็ขุดเหล็กกันครับรู้สึกเหมือนพี่แอ๊กผมจะพังนะ จึ๊บ โอเค เห็นไหมสว่างดี อ้าวผมรู้สึกเหมือนยิ่ง ขึ้นฮะสกิลตันมาเลยฉันมีดาบแล้ว โอเค โอเคเหมือนทางนี้จะขึ้นได้นะ แต่ก็จะขึ้นไปทำไมมันยิ่งสูงขึ้นเอ้ยน้อยยิ่งเจอเหล็กอู้เหล็กเต็มเลยทุกคนตรงนี้ รู้สึกเหมือนจะมีน้ำท่วมด้วย ชึบ ช่วงนี้ก็โควิดระบาดนะครับเพื่อนๆก็ อย่าออกไปไหนมากนะกันนะครับทุกคนตอนนี้ก็แถวบ้านผมก็มีคนเป็นเยอะแล้ว ไม่รู้ผมจะเป็นหรือเปล่า <laughs> ไม่เป็นหรอกมั้ง มั้งนะทุกคน เฉยๆ ในโทรศัพท์เหมือนมันจะปักท็อตแบบตรงแบบที่น้ำมันมาไม่ได้อะทุกคน เลยต้องเอาบล็อกมาปิด โอเค เราลองลงไปสิเผื่อเจอเลมอนผมเจอเจ้าแมงมุมหนึ่งตัว ก็ทำการสังหารไปสิ โอเค รู้สึกเหมือนทางนี้จะไม่มีอะไรนะครับ เดี๋ยวลองลองไปสักฝั่งอีกฝั่งไง มีเหล็ก โอ้เหล็กเต็มเลยทุกคน โอเค มีบล็อกเดียวสวยอ้าว มีตรงนี้ตรงนี้ เชิบ โอเค ขุดไปหมด อุ้ย ตรงนี้เหล็กเยอะมาก ถ้าเรากลับไปแล้วมันจะเกาะเหล็กทั้งตัว ผมเกือบตายไปแล้วไงเพื่อต้องสิบเจ็ด ดีนะ มีพี่เอ้ยมีพั่วพั่วพั่วจามนะฮะ เมื่อกี้รู้สึกแบบมันจะมองทะลุ รู้สึกโอ้ว่าอยู่ทำไมตรงนี้สว่างผิดปกติ ก็น่าจะเป็นทางตันครับ ปล่อยลาวาไป แล้วก็ไปทางของเราต่อดีกว่า นี่ผมไปหรือยังวะ ไม่ใช่หลงแล้วนะตอนนี้ อ่ามีเหล็กแล้วเราค่อยกลับมาขุด โอ้ทุกคน สุดยอด ข้างในยังมีอีกตั้งเยอะ ถ้าเราขุดแบบไม่ดูเนี่ยมันรู้สึกมันจะได้เยอะนะ มันก็ไม่เกี่ยวหรอกทุกคน เราค่อยมาลุ้นทีเดียวไง มันเหมือนจะได้เยอะ อ่ะดูซิเรามีกี่ก้อน ห้าสิบเจ็ดเห็นไหมทุกคน แป๊บเดียวมีห้าสิบเจ็ดแล้ว โอเค แล้วเราลงไปสำรวจข้างล่าง จึ๊บ skeleton อีกแล้ว skeleton เป็นตัวที่แบบน่ารำคาญมากนะ แบบยิงตอดตอดอ่ะ ก็ไม่ตอดหรอกยิงเราตายด้วยซ้ำ โอ้ยเหล็กอีกแล้ว เยอะจริงๆ ครับผมส่วนตัวก็ชอบตะไคร่น้ำนะครับ ไม่รู้มันใช่ตะไคร่น้ำหรือเปล่านะ เชฟ โอ้เหล็กตอนนี้ ฟู ฟาร์มเหล็กในภาคนี้ก็เหมือนจะสร้างง่ายใช่ไหม โอเค แต่มีอย่างหนึ่งนะครับที่แบบในโทรศัพท์ยังไม่อัปเกรดเหมือนบนคอมมานะ ก็จะเป็นรางรถไฟที่มันใส่ถ่านได้ทุกคน เออ โอเคแล้วเราลงไปทาง เราลงไปให้ลึกที่สุดนะครับ เหมือนที่เราลงจะลงได้ อู้ทุกคนผมเจอเลวิน เขาน่าจะเรียกว่าเลวินใช่ไหม โอเคเราเราต่อทาง สักหน่อยนะครับ เชฟ หาบล็อกที่ผมมีมาทั้งหมด เฮ้ยเกือบร่วง โอเคแล้วเราค่อยต่อทางตอนขึ้นมาก็ได้ แล้วผมแวะขุดเหล็กตรงนี้สักหน่อย โอเค อย่าร่วงนะครับทุกคน ข้างล่าง ข้างล่างผมว่าอาจจะมีเพชรก็ได้นะ โอเคเหล็กเยอะจริง อืม ตอนนี้แบบได้มาเป็นกองกว่าแล้ว เหล็กภาคนี้มันสามารถใช้ฟอร์จูนได้แล้วนะ น่าจะใช่ทุกคน สามารถใช้ฟอร์จูนได้แล้ว โอเค เห็ด อ่ะ ผมล่วงไปแบบไม่เจ็บ นี่ก็เป็นเห็ดสีแดง ผมเห็นพี่เกอร์เขาไปสร้างบ้านผมก็จะลองเอาไปสร้างหน่อยนะ เฮ้ยทุกคนผมเจอที่เป็นเป็นไม้ด้วยอ่ะโหโคตรดีเลย โอเค อย่างนี้ สบายบือ แต่เอ้ยทุกคนมันคือตัวอะไร สลามันเดอร์ใช่ไหมโอ้ยทุกคนผมอยากได้สลามันเดอร์ตัวนั้นจัง น่ารัก เฮ้ย นายมาอยู่กับเราไหมนาย ผมขอตักสลามันเดอร์อ่ะหายไปไหนแล้ว อยู่ เอ้ามันก็ตักไงอ่ะ นี่ไงทุกคน <laughs> ผมได้มันมาแล้ว ทีนี้ผมก็จะไม่มีอะไรใส่น้ำใช่ไหม โอเค redstone เราก็ต้องขุดนะครับทุกคน รู้สึกเหมือนผมจะปิดลืมปิดการแจ้งเตือนเลยนะโอเค ตรงนี้มีน้ำไหล โอเค ผมเจอพวกหิน หินย้อย หินงอก หินย้อยใช่ไหม แต่สุดท้ายแล้วเราก็ไม่ได้เพชรนะครับทุกคน ผมก็แบบฟาร์มมาเกือบสามชั่วโมงแล้วนะ ทุกคน ดูดิ ของ โอเค ดูของนะครับทุกคน โอ้โห แบบฟาร์มสามชั่วโมงอะทุกคน สามชั่วโมงได้ละมั้ง โอ้โห แบบฟาร์มนานจริง แต่สุดท้ายแล้วมันก็จบลงแล้วนะ จบกัน